สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง ไม่คิดว่าจะเขียนคำนี้ บุกเดี่ยวปล้นแบงก์ นั่งรอคิว เมื่อเวลา 16 นาฬิกาของวันที่ 5 สิงหาคม 64 พันตำรวจเอกกิติพงษ์เพชรมุนี ผู้กำกับการสภ.ช้างเผือก พร้อมกับชุดสืบสวน ได้เข้าตรวจสอบธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาถนนโชตนา ตำบลช้างเผือก อำเภอเมืองเชียงใหม่ หลังได้รับแจ้งเหตุ คนร้ายบุกเข้าปล้นเงินสดในธนาคารและหลบหนีไป สอบสวนพนักงานได้ความว่าคนร้ายเป็นชายอายุประมาณ 40 ปี สวมหมวกแก๊ปสีดำ สวมเสื้อเชิ้ตสีดำ กางเกงยีนขายาว และใส่หน้ากากอนามัย สะพายกระเป๋าเป้ ขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีแดง มาจอดที่ฝั่งตรงข้ามกับธนาคาร และเดินข้ามถนนมาตรงเข้ามาที่ธนาคารทำทีมาติดต่อทำธุรกรรม พอถึงคิวของตัวเองก็หยิบแบบฟอร์ม เช็คและเขียนข้อความผมมาปล้น ผมมีปืน เงียบๆ ส่งเงินมา โดยยื่นให้กับพนักงานประจำเคาน์เตอร์ช่อง 6 แต่ทางพนักงานตั้งสติและขัดขืนคนร้าย จึงปีนข้ามเคาน์เตอร์ และเข้าไปค้นลิ้นชักที่มีเงินอยู่ประมาณ 10,000 กว่าบาท ก่อนที่จะกวาดเงินไปหมด ใส่กระเป๋าและเดินออกไปจากธนาคาร ระหว่างนั้นเจ้าหน้าที่รปภ.หน้าธนาคารพยายามจับตัวเขา แต่คนร้ายได้ข่มขู่ว่ามีปืน และถ้าไม่อยากให้ฆ่าใคร พร้อมกับทำท่าว่าจะชักปืนจากเอวทำให้รปภ.ไม่กล้าขัดขืน ก่อนที่คนร้ายจะเดินข้ามถนนไปขี่รถจักรยานยนต์ที่จอดไว้และหลบหนีไปทางอำเภอแม่ริม ซึ่งหลังจากที่เกิดเหตุตำรวจชุดสายตรวจและสืบสวนสภ.ช้างเผือก ได้เร่งหาภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางและติดตามจับกุมแต่ยังไม่พบตัว ขณะที่เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานได้เข้าเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุและหาเบาะแสเพื่อติดตามจับกุมคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ขอขอบคุณข่าวจากมุมข่าว .com ครับและถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ